สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คืนนี้เรามาดูพระท่ากระดานกับผม ผมได้มาใหม่ 2 องค์นะครับ ได้มาใหม่ 2 องค์เลยจะถือโอกาสนี้นำมาทำคลิปนะครับเผื่อพี่ๆจะสนใจ แต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วเนี่ยรบกวนกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ กดติดตามช่องของผมด้วยเป็นเพื่อนสมาชิกร่วมกันนะครับ ตอนนี้ก็ 4,400 ท่านแล้วนะครับ วันนี้มีพระท่ากระดานบล็อกแรกนิยมหลังทุบมาให้พี่ๆได้รับชมกันมีทั้งหมด 2 องค์นะครับ เป็นพระที่ได้มาใหม่นะครับ หากใครติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเนี่ยรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ อยากที่จะเผยแพร่บารมีพระจริง ๆ และอยากที่จะให้พี่ๆมาร่วมกันสะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระกันเลยนะครับ
คุยกับผมก็ต้องคุยเรื่องพระท่ากระดานใช่ไหมครับ <laughs> พระท่ากระดานที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้นะครับ ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าเป็นพระที่ผมได้มาใหม่นะครับ เป็นพระที่ผมได้มาใหม่ บูชามาใหม่ แล้วก็นำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆที่ชื่นชอบหรืออยากจะมาสะสมเหมือนผมนะครับ ในพระท่ากระดานของ กรุวัดต้นลำไยนะครับ ผมพูดมาแล้วมากกว่า 50 คลิปนะครับ แล้วก็ พระของผมเนี่ยผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ พระวัดเนี่ยมันมีเสน่ห์อยู่ หลักๆเนี่ย2อย่างนะครับ หลักๆ2อย่างก็คือว่าเป็นพระที่มีเนื้อหามวลสารในการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยเป็นตะกั่วเก่า ตะกั่วเก่า 600 ปีที่ เชื่อว่าพระฤาษีตาไฟท่านได้อธิษฐานจิตปลูกเสกไว้แล้วนะครับ ที่เชื่อว่าพระฤาษีตาไฟที่สร้างพระท่ากระดานกู่เก่านะครับที่เราเรียกว่าเป็นกู่เก่ากู่ใหม่นะครับ กู่วัดเหนือวัดกลางวัดล่าง วัดท่ากระดานแล้วก็กู่วัดเทวสังฆารามหรือ ที่ต่างๆนะครับ เราจะมีความเชื่อว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งพระท่ากระดานถูกสร้างโดยพระฤาษีตาไฟใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อผ่านการระยะเวลามามีการแตกกู่มาเมื่อปี 2495 ที่เป็นแบบแตกแบบ เป็นที่รู้จักนะครับ และมีผู้นำไปใช้แล้วก็เกิดพุทธคุณเรื่องอยู่ยงคงกระพันสายเหนียวพูดง่ายๆอันนี้คือพูดแบบ คนเล่นผ้าเนาะ <laughs> สายเหนียวนะครับ ก็คือพระท่ากระดานนะครับ และวัดต้นลำไยไปได้เนื้อหามวลสารจากถ้ำลั่นทมที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พอได้ ตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมมาแล้วเนี่ยและมีการเจอนะครับเจอพระท่ากระดานที่ถ้ำลั่นทม และเจอบล็อกพระและเจอตะกั่วเก่าที่เรียกว่าตะกั่วนมนะครับเป็น เขาเรียกอะไรเป็นมวลสารในการสร้างนะครับ แต่เป็นลักษณะตะกั่วนมคือมีลักษณะคล้ายเต้านมนมสาวพูดง่ายๆคือแบบเป็นก้อนคล้ายนมสาวเขาจะเรียกตะกั่วนมนะครับ เป็นตะกั่วที่มีอายุมากกว่า600ปีนะครับพี่ๆอันนี้คือมวลสารที่นำมาสร้างนะครับ 2ก็คือพระเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับผมกล่าวไว้แล้วหลายคลิปมากนะครับและอีกประการก็คือว่าจะหาพระท่ากระดานยุคใหม่นะครับ จะหาพระท่ากระดานยุคใหม่ที่มาพุทธาภิเษกและมาอธิษฐานจิตปลุกเสกได้ยิ่งใหญ่เท่าวัดต้นลำไย ผมเชื่อได้ว่าหาไม่มีอีกแล้วนะครับ อาทิเช่นพระธรรมคุณาภรณ์อดีตเจ้าคณะจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามนะครับหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดหญ้า หลวงพ่อฮวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ หรือเป็นพระเกจินี่แห่งยุคจริงๆนะครับ แผ่นทองตรงนี้นะครับแผ่นทองตรงนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับหรือเราจะเคยได้ยิน พระยศของท่านนะครับคือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมก็เลยกล้าที่จะพูดได้ว่า สำหรับ พระท่ากระดานยุคใหม่เนี่ยจะไม่มีวัดไหนที่สร้างได้ยิ่งใหญ่เท่าวัดต้นลำไยอีกแล้วนะครับ แต่ต้องย้ำว่าเป็นพระท่ากระดานยุคใหม่นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้เช่าบูชาแล้วก็จะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ ที่ศรัทธาเนี่ย มาเช่าบูชานะครับ ถามว่าผมมีประสบการณ์ไหมผมห้อยไหมนะครับผมก็ห้อยตลอดนะครับดังเช่นองค์นี้นะครับผมจะห้อยตลอดเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมก็รู้สึกถูกใจนะครับก็ห้อยตลอดแล้วก็มีความสวยอยู่ในตัวนะครับสวยอยู่ในตัวนะครับ สนิมนี่ทั้งคราบไขทั้งสนิมนี่ฟูขึ้นมาจากเนื้อพระเลยนะครับอันนี้คือพระที่ผมห้อยนะครับดูครับหลังจากการปั๊มพระแล้วเนี่ยมีคราบไขนะครับสีขาวขึ้นฟูขึ้นมาจากเนื้อพระแสดงว่าคราบไขตรงนี้เนี่ยขึ้นฟูขึ้นมาจากหลังจากการปั๊มพระแล้วนะครับพี่ๆดูนะครับพี่ๆเห็นไหมครับ อันนี้กล้องผมอาจจะไม่ชัดนะครับอันนี้คือพระที่ผมห้อยนะครับและมีลูกค้าหลายท่านทักกันเข้ามาว่าผมอยู่ที่ยโสธรเนี่ยนะครับมีประสบการณ์บ้างไหมทำไมชอบนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยมีทุกวันครับ <laughs> เพราะว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือการไม่มีประสบการณ์การไม่มีเหตุเพศภัยการไม่มีเหตุการณ์ระทึกใจนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าบารมีของพระที่คุ้มครองบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมห้อยเนี่ย ปกปักรักษานะครับเลยไม่มีเหตุการณ์ที่น่าระทึกใจให้ผมต้องเกิดความหวาดระแวงเลยนะครับแล้วก็เวลาเราห้อยเนี่ยเราก็จะ ไม่มีความเคอะเขินนะครับมีแต่ความมั่นใจในการดำรงชีวิตนะครับแต่เราก็ไม่ประมาทในชีวิตนะครับอันนี้คือความเชื่อของผมนะครับที่มีพี่ๆหลายท่านถามกันเข้ามานะครับ อันนี้คือที่ผมห้อยนะครับ <laughs> นะครับความ ไม่มีประสบการณ์นั่นแหละครับคือประสบการณ์ที่ผมเคยพูดอยู่ตลอดว่าเราไม่เคยประสบเหตุเภทภัยที่ร้ายแรงและผมก็เชื่อว่าการที่ไม่ประสบเหตุเลยเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละคุ้มครองเราอยู่นะครับก็คือพระท่ากระดานที่ผมห้อยนะอันนี้คือความเชื่อของผมนะครับพี่ๆนี่คือความเชื่อของผมนะครับ เอาละครับโม้ไปเยอะนะครับวันนี้ ตามที่ผมบอกว่าเด่นอยู่2เรื่องคือ1นะครับของวัดต้นลำไยคือมวลสารเก่านะครับคือตะกั่วเก่า600ปีและพิธีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ผมเลยพยายามอยากจะมาเผยแพร่บารมีนะครับของพระรุ่นนี้นะครับ เรามาดูพระกันนะครับดูห่างๆก็ได้นะครับเพราะว่ากล้องผมไม่ชัดนะครับ <laughs> เอาละครับนี่คือคราบกรุเต็มๆเลยนะครับ นี่คือพระที่ผมได้มาใหม่นะครับส่วนพระที่ผมได้มาแล้วแล้วก็ทำคลิปแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ได้นำมาเล่าซ้ำนะครับไม่ได้นำมาเล่าซ้ำแต่ว่าถ้าผมได้พระมาใหม่ผมก็จะนำมาออกคลิปอยู่ประจำนะครับ เป็นที่ได้มาใหม่นะครับพี่ๆ ดูคราบกรุคราบไขที่ขึ้นคุมพระพักตร์ของพระนะครับ มีความสวยงามมากนะครับพี่ๆดูแผ่นทองก็ยังชัดเจนนะครับพี่ๆทั้งคราบสนิมแดง600 ปีที่ขึ้นตรงฐานพระนะครับตรงขานะครับพี่ๆอุ้ยมีความสวยงามนะครับนะครับ มีเดือยด้วยนะครับ บล็อกแรกต้องมีเดือยชัดเจนนะครับลักษณะเดือยนะครับแต่องค์นี้เนี่ยคราบกรุนี่ชัดเจนมากนะครับขึ้นคุมแบบ ผมเชื่อได้ว่าคราบกรุตรงนี้น่าจะขึ้นคุมมาตั้งแต่สมัยเป็นตะกั่วนมนะครับก่อนที่จะปั๊มเป็นพระออกมานะครับพี่ๆ นะครับ ดูครับพี่ๆด้านหลังนี่คือสนิมแดงนะครับสนิมแดง600 ปีนี่คือ เป็นตะกั่วที่ผ่านอายุมานะครับผมเชื่อว่าถ้าเป็นเนื้อสำริดเนี่ยน่าจะเป็นสนิมเขียวซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นสนิมแดงส่วนใหญ่จะขึ้นกับพระที่เป็นเนื้อตะกั่วซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้คือความเชื่อของผมนะครับแต่ว่าใครมีข้อมูลใหม่ๆก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับพี่ๆคอมเมนต์ได้นะครับ <laughs> กล้องไม่ค่อยชัดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นพระแท้พระสวยครับพี่ๆดูห่างๆนะครับเราจะเห็นรอยสนิมแดงที่ขึ้นพาดผ่านตรงเกือบผ่านพระเนตรของท่านเลยนะครับพี่ๆดูครับเห็นไหมครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เกือบผ่านพระเกศท่านแล้วก็พาดผ่านออกมานะครับ ผ่านพระโขนงนะครับผ่านคิ้วแล้วก็ผ่านพระเนตรนะครับดูครับนี่คือความเข้มขลังของพระนะครับเราจะเห็นรอยยิ้มเล็กๆนะครับของพระนะฮะ ก็จะเป็นรอยยิ้มแบบเครียดๆนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็มาอีกองค์หนึ่งที่ผมได้มาใหม่นะครับย้ำนะครับผมได้มาใหม่จึงนำมาออกคลิปนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะออกมาให้ดูกันนะครับ ซื้อพระกับผมเนี่ยถ้าพี่ๆสนใจนะครับผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบเหมือนกันจะมีเดือยชัดเจนนะครับเราดูห่างๆเลยเนาะนะครับกล้องผมก็ไม่ชัดเนาะอันนี้ห่างๆนะครับพี่ๆเราจะเห็นเดือยนะครับ เนี่ยตรงเดือยก็ยังมีสนิมแดงขึ้นนะครับ โอ้โหจะสวยอะไรขนาดนี้นะครับ ดูครับนี่อ๋อนี่แผ่นทองเยอะเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ โอ้โหแผ่นทองนี่เต็มๆเลยนะครับ ดูหน้าพระนะครับดูคราบกรุที่ขึ้นนะครับพี่ๆ นะครับ ดูคราบกรุที่ขึ้นนะครับ โอ้ยมีความสวยงามอย่างมากเลยนะครับ นี่ดูครับพี่ๆนี่คือคราบกรุที่ขึ้นนะครับพี่ๆ หาไม่ได้อีกแล้วครับ ผมก็พูดหลายคลิปนะครับแล้วว่าหาไม่ได้นะครับทั้งมวลสารนะครับทั้งพระที่มีพิธีดีขนาดนี้เนี่ยผมว่ามัน หาได้ยากยิ่งในยุคนี้สมัยนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเกจิคณาจารย์ที่ผมได้ไล่มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านได้มรณภาพไปซะก็หมดแล้วนะครับซึ่งถือได้ว่าท่านได้ปลูกเสกไว้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าเป็น พระเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้คือความเชื่อของผมนะครับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเลยเพราะว่าเป็นความเชื่อของเราด้วยนะครับมีเป็นพันปีเรื่องพระเครื่องนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารก็อายุกว่า600ปีนะครับ ผมเชื่อได้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีราคาค่านิยมที่เพิ่มมากขึ้นและมีผู้ที่สนใจเพิ่มมากขึ้นครับ นะครับพี่ๆดูครับ นี่คือความสวยงามของพุทธศิลป์นะครับและผมเชื่อได้ว่าพุทธคุณนั้นต้องมากล้นด้วย แน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งเกจิคณาจารย์ที่มาปลุกเสก สุดที่จะพรรณนานะครับพี่ๆ <laughs> นะครับพี่ๆนะครับใคร อันนี้เราพูดตามตรงเนาะทุนทรัพย์ในการเช่าบูชาพระนะครับถ้าเป็นพระยุคโบราณที่เป็นกรุเก่าเนาะผมเชื่อได้ว่าต้องหลักหมื่นถึงหลักล้านใช่ไหมครับ นะครับหลักหมื่นถึงหลักล้านแน่นอนนะครับเพราะว่ามีจำนวนที่น้อยนะครับแล้วก็เป็นพระที่เป็นอยู่ในหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ แต่ว่าพระวัดต้นลำไยราคายัง หลายหลายท่านสามารถเอื้อมถึงนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับ <laughs> รวมถึงผมด้วยเนี่ยสามารถเอื้อมถึงนะครับ เด่นมากทั้งมวลสารทั้งผู้ปลูกเสกผมว่าน่าสะสมอย่างยิ่งและก็ใครสะสมเนี่ย เหมือนระเบิดเวลาผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าเหมือนระเบิดเวลาว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะระเบิดออกมาด้วยราคาและผู้นิยมสะสมนะครับ นะครับพี่ๆนะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้ผมม่อนสุภกรเนี่ยก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากพี่ๆชอบนะครับทักกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรติดต่อของผมตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมเนี่ยรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวน เพราะว่าผมก็ถือว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาคนหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้ที่อยากจะเผยแพร่บารมีพระคนหนึ่งนะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกในนามตัวแทนของผู้ที่นิยมพระท่ากระดานของวัดต้นลำไยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบทักกันเข้ามาได้นะครับ มาพูดคุยกันได้ ไม่เช่าบูชาแต่ทักกันเข้ามาพูดคุยเนี่ยผมดีใจมากนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นคอเดียวกันแล้วมาคุยกันประมาณนั้นนะครับ <laughs> ใครๆก็อยากมีเพื่อนอยากมีเครือข่ายใช่ไหมครับนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ